โอ้ยไม่หล่อจังเลยอาวันคันนี้ ฝั่งนี้เป็น วัยรุ่น อินโดครับ อ๋อนี่กระบะซิ่ง ทำไมหล่อจังเลยลำนี้ ทำไมหล่อจังเลย
Ha, ya senyap. Saat ni dia dengar tak mutuh hak pelik-pelik.
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR ปราโมท Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ What the fuck? เดี๋ยวนี้ทีมงาน ชวนไป เที่ยวครับวันนี้ น่าจะมีงานมี มีทริปทริปงานบุญครับที่โรงเรียนทีมงานก็รออยู่ที่ร้านบอสเทครับไปรวมตัวกันที่นั่น ไป สุขิรินมีสองลำครับมีแบซิ่งครับแปดร้อยห้าสิบแล้วก็ผม หกห้าศูนย์ครับ เขานัดรวมตัวกันที่ร้านบอสเท บ่ายโมงครึ่งครับเขา ล้อหมุน ที่ร้าน เดี๋ยวเราไป เจอกัน ที่ร้านบอสเทครับ มีคนหรือยังไม่รู้ เออตอนนี้เราก็มาถึงร้านบอเทแล้วครับ มีมาหนึ่งลำครับของอาจารย์โน <laughs> ซี วี อาร์ ห้าร้อย Triple R ของอาจารย์ครับ ตอนนี้ทีมงานก็ยังไม่มากันเลยครับ เดี๋ยวนั่งรอสักแป๊บ ตอนนี้ทีมงานก็มากันครบหมดแล้วครับ โอ้โห หลายลำมากเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปรวมตัวกันอีกทีที่โรงเรียน ตาโลบูเกะครับของผอซันทริปนี้ก็งานบุญครับ ไปสมทบทุนสร้างตาดีกาครับ ที่ปาดีครับ เดี๋ยวทีมงานแว้งไบเกอร์นี่ก็จะไปรวมตัวกันที่โรงเรียนตะโลบูเกะก่อนครับ ที่ลิโกครับ งานนี้น่าจะมีหลายกลุ่มครับไป กลุ่มสองล้อ กลุ่มโกโลกก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวรอชมที่งานครับ ว่าจะมีคนไปเยอะขนาดไหน แต่ผมว่านี่เยอะแน่นอนครับ แต่ละลำมีแต่หล่อๆครับ ฝาแฝดครับลำนี้โคตรหล่อเลย หล่อจริงครับ หล่อกว่ารถผมอีก แต่งเต็มมาก คันนี้ก็หล่อ <laughs> นี่เท่าแก่ร้านน้ำเราแบสิง พี่จอนของเราก็หล่อเหมือนเดิมครับ <laughs> มาดูครอบครัวไบเกอร์กัน <laughs> น้องหลับแล้ว <laughs> โคตรหล่อเลยลอซี่ นี่แบกกันไหนครับบอซิสหกห้าศูนย์ครับ โอ้โห สุดสุดสุดอะครับเนี่ยแบรีของเราเจ้าเก่านุ่มรอ นี่ประธานกลุ่มของเรา ทีมงานสายบุญครับ หล่อจังเลยประธานเรา นี่ แน่นอน เป็นแก๊งครับ โอ้โห หมดขอบ กลุ่มเล็กๆครับแว้งไบเกอร์ ออกได้สักทีนี่มีแต่ความสุขครับ กลุ่มแว้งนี่เขาอยู่แบบครอบครัวครับ เป็นพี่เป็นน้องกันครับกลุ่มแว้งมิตรภาพดีๆมีให้กันเสมอ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นแถวเลย อาจารย์โนเราก็ บินตรงมาจากยะลาเลยครับเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะโอ้โห นับถือใจอาจารย์มากเลยครับ มาอย่างไกลครับ มาด้วยใจจริงๆครับงานนี้ งานบุญนี้ไม่ต้องห่วงครับ แกไม่พลาดแน่นอน นี่ หมวดคอพระอาจารย์ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนตะโลบูเกะ เป็นที่เรียบร้อย นี่ครับโรงเรียน ตะโลภูเกะ โรงเรียนของผอ.ซันครับ ไบเกอร์สายฮาของเรา ไม่น่าเชื่อแกจะเป็นผอที่นี่ จอดไหนไปจอดทางในเนาะ อ๋อจอดข้างนอกเหรอ ค่อยมารวมตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็จะไปต่อใช่ไหม ทีมงานก็เดินทางมา ถึงโรงเรียน ตะโลโบเกะเป็นที่เรียบร้อยครับ มารวมตัวกันอีกทีหนึ่งครับแล้วก็จะ ไป ที่ตาดีกาตรงไหนไม่ทราบกันเดี๋ยวรอผอ.ซัน นำไปอีกที โอ้โห มีเราด้วยครับในรูปนี่ ไม่ธรรมดา แจ่มแจ่ม ยินดีต้อนรับครับคณะไบเกอร์ แว้งไบเกอร์ นี่ก็คือโรงเรียนของผอ.ซันครับแกเป็นผอ.ที่นี่ นี่เจ้าตัวหมวกใบเดิมครับ แบทแมน ทำไมมาสายคนนี้
มาสายดีกว่าไม่มา
อ๋อ
บอกว่าจะไปทางแว้บอกว่าทีมนี้มาถึงแล้ว
นี่ครับผอ
ฟอซ่าดุนอ๋อดุนไปรับ
ผอของเรา
ไปทางแว้
ทีมงานมากัน เพียบเลย โอ้คันนี้หมดขอบเลยครับเมื่อกี้ เฮ้ย นี่ <laughs> ยืนงง น้องระวัง น้องยังง่วงอยู่เลย เฮ้ยไปได้ นี่นี่นี่ ได้ของใหม่มาเลย <laughs> โอ้แน่นอนว่ะช่าง โอ้ยทำไมมันหล่อแท้วะ <laughs> อ๋อแสดงว่ายังไม่รู้ โอ้โห โอ้ยอย่างแจ่มมาครับ ทีมงานก็มาถึงก็พักดื่มน้ำดื่มท่ากันครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อ เบอร์ไหนไปเลย เบอร์ไหนเนี่ยเบอร์ไหน
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์อะไรเนี่ย
เก้าหน้าเก้าเก้า
เบอร์ เบอร์สองนะ ก้าวหน้าก้าวไกล ถ้าผมได้เป็นนายกผมจะให้ประชาชนมีบิ๊กไบค์ทุกคน
ไม่มาไม่ได้นะ
ใช่ไหม
ไม่ได้นะ
โอ้ต้องมาเลย พอเล่นเอารูปขึ้นหน้าป้ายเลย ตอนนี้ทีมงานก็พร้อมกันครับ อีกห้านาทีก็จะเดินทางไปที่งานกันเลยครับ
เอายังเอายัง
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้ว
ตอนนี้กลุ่มเราก็มารวมตัวกัน มีแบงค์ไบเกอร์แล้วก็ทีมฟอร์ซ่าของสุไหงโกลก แล้วก็ฮาร์เลย์ บรรยากาศคึกคืนมากเลยครับวันนี้ ฝนก็จะตก นี่แก๊งของ ไทอัมโรเยน แต่ละลำ หล่อๆกันทั้งนั้น ตอนนี้เราก็จะออกเดินทางกันแล้วครับ ฮะ หายแล้ว เปิดยัง โอ้โหแต่ละลำ รอรอเพ เราก็เดินทางไปที่งานกันครับ ไม่ไกลจากโรงเรียนมากเท่าไหร่ <laughs> วันนี้มารวมตัวกันเยอะมากครับ ชาวสองล้อมาทุกครับมาทุกยี่ห้อ <laughs> มีหมด ไม่รู้แก๊งสองทีมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูที่งานครับ แต่วัยรุ่นอินโดมาครับพวก เวฟพวกมีหลายรุ่นครับ รถติดเลยครับ มากันเยอะมากเลย คนเยอะ เยอะมากเลย นี่ทีมงานของเรา รอกันทุกลำ โอ้โหเยอะมากเลยครับ
Oh, Alhamdulillah hari ini boleh tengok sungguh
คึกคักจริงๆ
big bike kita dengan kabak taksi kita.
มีหลายกลุ่มมากเลยครับวันนี้ หล่อจริงลำนี้ สายซิ่งสายซิ่ง
Oh, boleh-boleh lah kok motor. Eh. Ah.
โอ้โห เยอะจริงๆ โอ้โหนี่ วี ไอ พี X Max เหรอ หล่อครับ
Ha, boleh tengoklah hari ni, tengok ni. Ha, mari sekali pun
มีฉลามมีทอนนี่ก็
ha, rumunge big bike
ชาวบ้าน
ataupun rumunge daripada motor klasik dan lagi rumunge daripada kabak tangsing
โอ้โห ออกยากแล้วแหละทีนี้
ada belaka. Ha, hari ni kita boleh tengok belaka.
ทำไมหล่อจังเลยลำนี้ ทำไมหล่อจังเลย
Ha. Ha, ya senyap saat ni dia dengar tek motor hak pelik-pelik. Ha, hak subuh subuh tu dia kata au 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 nok semata.
หล่อจริงครับแซดเอ็ก
Ha,
มีฉลาม
motor tu semata. Faham sebuah lagi kata bobo bobo. Ha, tu dia banyak masa, motor banyak masa.
ใน แอปกาทวินไทย อัม โอ้
Ha, suara yang tak serupa dah, suara yang tak serupa.
คันนี้ก็ยังแจ่มเลยครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายในงานครับ
Ya, ya, selamat.
เป็นการรวมตัว ชาวสองล้อ โอ้โห เยอะจริงๆ คึกคักมากครับวันนี้
Ah, uh, nanti sekejap tu email nak hantar tim ngam Abojo ta nak hantar pada tim ngam Rumunge Tok Kuseng Jawa Hasan kita, uh, serta dengan Rumunge yang datang pada hari ini, uh, pada nayuk kita ประธานสภารองสมาชิกสภาจังหวัด mari belaka hari ini dah, mari belaka. Terima kasih uh, pihak tu email di sini juta terima kasih. Ah, minta witahu kereta สมาชิก ah, สภาจังหวัดtu itu baik mai selalu dah. Ah, kereta hak mari Rumunge Tok Kuseng tu baik mai selalu. Tu baik dah, boleh dah, boleh tu baik dah, boleh tu baik dah. Ah, boleh tu baik dah. Alhamdulillah hari ini kita boleh tengok nah. Ah, boleh tengok dengan mata lenir sendiri.
โซนนี้ก็เป็นแก๊งของวัยรุ่นครับ โอ้ยไม่หล่ออย่างเลยอาวันคันนี้ วัยรุ่นอินโดครับ กระบะซิ่ง ฝั่งนี้เป็นกระบะซิ่งครับ บรรยากาศภายในงานคึกคักมาก
Habis lalu dah. Ha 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 ha. Gini ni, gini ni. Aduh.
โอ้โห มีแต่คันลั่นๆนะครับ แน่เอาเรื่อง
Sekarang
โอ้โห ลั่นจริงๆอ่ะครับ
Apa? Selamat. Selamat. Nak tengok dia ada. Okey.
อย่างลั่นนะครับ
Okey, ayo kita.
อ๋อ รวมตัวกันเยอะมากครับวันนี้ ทริปนี้ก็รับบุญเต็มๆครับ ก็ร่วมสมทบทุนครับสร้างตาดีกาครับ งานบุญแบบนี้ แก๊งสองล้อก็ไม่พลาดครับ วันนี้ก็มากันหลายกลุ่มมากเลย นับไม่ถ้วนครับ กระบะซิ่ง แก๊งวัยรุ่นอินโด แล้วกลุ่มบิ๊กไบค์ของโกโลก ทีมงานของเรา ก็มากัน พร้อมหน้าพร้อมตา <laughs> โอ้โห แน่นอนมากเลยครับ วัยรุ่นนะครับ นี่แก๊งวัยรุ่น เอาเรื่องครับวัยรุ่น <laughs> โอ้ยหล่อจังเลยครับ โอ้ลำนี้โคตรหล่อเลย รับบุญเต็มๆครับวันนี้ครับ ทำบุญเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้าน ก็ทริปนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ